อย่าเข้าใจผิดคิดว่าตัวเองมีถุงใต้ตา หลายๆคนนะคะ เข้ามาปรึกษาหมอนะคะ เพราะว่ากังวลว่าตัวเองมีถุงใต้ตาดูแก่หรือเปล่า แต่จริงๆแล้วเป็นอาการของร่องน้ำตานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะจะมาอธิบายความแตกต่างว่าถุงใต้ตากับร่องน้ำตาต่างกันยังไงนะคะ เจ้าถุงใต้ตานะคะก็คือเจ้าไขมันนะคะที่ปูดออกมานะคะ เกิดจากการที่เรามีผนังกั้นตัวถุงไขมันเนี่ยที่อ่อนแอไปนะคะ ตั้งแต่กำเนิดหรือว่าเป็นตามหลังมาก็ได้นะคะทำให้ไขมันเนี่ยปูดออกนะคะทำให้ตาดูใต้ตาดูอูมดูแบบมีถุงอะค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นร่องน้ำตาเนี่ยก็คือเป็นบริเวณร่องข้อต่อระหว่างผิวดวงตากับผิวหน้าแก้มนะคะ จะเป็นร่องลึกลงไปนะคะ ซึ่งถ้าร่องเนี้ยลึกมากๆก็ทำให้ดูมีอายุเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะคนละกรณีกันนะคะ ถุงคือปูด ถ้าเกิดร่องก็คือมีความลึกลงไปนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยก็ทำให้ดูมีอายุนั่นเองค่ะ การรักษาก็จะแตกต่างกันนะคะ ถ้าเกิดมีถุงเราก็แค่เอาออกใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีร่องเราจำเป็นที่จะต้องหาอะไรมาเติมเข้าไปในร่องเพื่อให้ดูเต็มขึ้นจะได้ดูสวยขึ้นดูเด็กลงนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่สงสัยว่าเอ๊ะฉันเป็นถุงหรือฉันเป็นร่องนะคะ ต้องการปรึกษานะคะ ก็สามารถส่งรูปเข้ามาปรึกษาได้กับหมอหลิงที่บีพาวคลินิกนะคะ